สำนักงานพัฒนาชุมชนจังหวัดสุราษฎร์ธานี จัดมหกรรมไกล่เกลี่ยและลดความเดือดร้อนให้แก่ลูกหนี้กองทุนพัฒนาบทบาทสตรี ในวันที่ สิบแปด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก โดยมีนายวิชวุฒิจินโต ผู้ว่าราชการจังหวัดสุราษฎร์ธานีเป็นประธานเปิดงาน พร้อมด้วยนายวิทูล นวลนุกูล รองอธิบดีกรมการพัฒนาชุมชน นายสุรพลแก้วอินทิ ผู้ตรวจราชการกรมการพัฒนาชุมชน ปฏิบัติหน้าที่ผู้อำนวยการกองทุนพัฒนาบทบาทสตรี นายวีรพลปักคำไทยผู้อำนวยการกลุ่มนโยบายและยุทธศาสตร์ นางโสภากาญจนะ ประธานคณะกรรมการพัฒนาสตรีจังหวัดสุราษฎร์ธานี หัวหน้าส่วนราชการ พัฒนาการอำเภอ เจ้าหน้าที่พัฒนาชุมชน คณะทำงานขับเคลื่อนกองทุนพัฒนาบทบาทสตรีตำบล และสมาชิกกองทุนพัฒนาบทบาทสตรีที่สนใจเข้าร่วมมาตรการลดความเดือดร้อนให้แก่ลูกหนี้ เข้าร่วมกิจกรรมณอาคารศูนย์กลางการประชุมสัมมนาภาคใต้ตอนบน ศาลากลางจังหวัดสุราษฎร์ธานี ซึ่งกิจกรรมครั้งนี้จัดขึ้นเพื่อให้ความรู้แก่สมาชิกกองทุนพัฒนาบทบาทสตรี เกี่ยวกับมาตรการลดความเดือดร้อนให้แก่ลูกหนี้ พร้อมเน้นย้ำทิศทางการดำเนินงานของกองทุนพัฒนาบทบาทสตรีแก่พัฒนาการอำเภอ และเจ้าหน้าที่พัฒนาชุมชน รวมทั้งได้เปิดให้บริการให้คำปรึกษาด้านกฎหมาย เรื่องบทบาทของเจ้าหนี้และลูกหนี้ กรณีผิดนัดชำระหนี้ และคดีความต่างๆ โดยมีสมาชิกกองทุนพัฒนาบทบาทสตรีเข้าขอรับคำปรึกษาหลายราย รวมทั้งภายในงานได้มีกลุ่มอาชีพสมาชิกที่ได้รับเงินสนับสนุนจากกองทุนพัฒนาบทบาทสตรี ทั้งประเภทเงินทุนหมุนเวียนและเงินอุดหนุน จัดจำหน่ายผลิตภัณฑ์จำนวน สิบหก กลุ่ม พร้อมทั้งมีการจัดนิทรรศการผ้าไทยใส่ให้สนุก โดยการรวบรวมลายผ้าของกลุ่มในจังหวัดสุราษฎร์ธานีมาจัดแสดงไว้ภายในงาน รวมถึงครัวเรือนต้นแบบการพัฒนาคุณภาพชีวิตตามหลักทฤษฎีใหม่ ประยุกต์สู่โคกหนองนาโมเดล ได้ร่วมจัดนิทรรศการการแสดงการนำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงมาประยุกต์ใช้ จนเป็นวิถีชีวิตเพื่อเป็นต้นแบบแก่สมาชิกกองทุนพัฒนาบทบาทสตรีอีกด้วย ซึ่งได้รับความสนใจจากผู้เข้าร่วมงาน โดยกลุ่มอาชีพมียอดจำหน่ายรวมไม่ต่ำกว่า หนึ่งแสนห้าหมื่น บาท และผ้าไทยได้รับความนิยมจากผู้เข้าร่วมงานเป็นอย่างมาก ซึ่งมียอดจำหน่ายสูงถึงกว่า หนึ่งแสน บาท